สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธนะครับที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับของยี่ห้อ Kawa รุ่น เอฟ แปด นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันนี้นะครับเรามีการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับใช้กันเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หาเพื่อนนะครับโทรหาลูกค้าหรือว่าคุยงานนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเรากำลังทำกิจกรรมอื่นอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับกำลังขับรถอยู่นะครับหรือว่าทำนู่นทำนี่เนี่ยบอกเลยว่าการที่จะหยิบโทรศัพท์นะครับขึ้นมาแนบหูเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบลำบากนะครับแล้วก็ไม่สะดวกเลยนะครับปัญหานั้นนะครับจะหมดไปนะครับถ้าหันมาใช้เจ้าตัว Kawa F แปด ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเราเสียบไว้ที่หูนะครับแล้วเราก็คุยโทรศัพท์ได้เลยนะครับก็คือจะขับรถหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือทำไปแล้วก็คุยโทรศัพท์ไปได้เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกมากๆนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวหูฟังบลูทูธ Kawa F แปด ให้ฟังกันนะครับ อันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Kawa F แปด นะครับรุ่นนี้นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือแบตอึดมากๆนะครับชาร์จแบตหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์ได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง ยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับแล้วก็ standby ได้ถึง สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับย้ำว่าคุยต่อเนื่อง ยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นหูฟังบลูทูธยี่ห้ออื่นนะครับในท้องตลาดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยแบตนะครับจะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับซึ่งเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยถ้าเราใช้หนักๆเนี่ยช่วงบ่ายนะครับแบตก็หมดแล้วนะครับต้องเสียเวลามาชาร์จนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยไม่ต่อเนื่องนะครับปัญหานั้นจะหมดไปนะครับถ้ามาใช้เจ้าตัว Kawa F แปด ตัวนี้นะครับตัวนี้แบตอึดนะครับคุยต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบเก้า ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับผมบอกเลยว่าใช้ได้ทั้งวันนะครับใช้ได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่สะดุดเลยนะครับโดยถ้าใครใช้น้อยๆเนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้เป็นสัปดาห์ก็ยังมีนะครับถ้าเราใช้ไม่เยอะนะครับเพราะแบตมันทนมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C Fast Charge นะครับชาร์จเต็มนะครับใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับ บางคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะรุ่นนี้แบตอึดนะครับแล้วตัวมันจะใหญ่ไหมนะครับเวลาใส่แล้วมันจะหนักไหมนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราต้องใส่อยู่ตลอดเวลานะครับใส่ไว้ทั้งวันนะครับบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับรุ่นนี้อันเล็กนะครับแล้วก็น้ำหนักเบามากๆนะครับตัวนี้เบาเพียงแค่แปดกรัมเท่านั้นนะครับเวลาใส่เนี่ยบอกเลยว่าใส่สบายไม่อึดอัดไม่แน่นหูแล้วก็ใส่นานๆแล้วไม่หนักหูด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Kawa F แปด ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชัน ห้าจุดสอง กินพลังงานน้อยนะครับเชื่อมต่อได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรอีกด้วยนะครับถ้าใครเคยใช้หูฟังบลูทูธที่เป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เนี่ยบอกเลยว่ามันกินพลังงานเยอะนะครับใช้ได้แป๊บเดียวนะครับแบตก็หมดแล้วนะครับหรือว่าแบตโทรศัพท์มือถือเราก็จะหมดตามด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง เนี่ยมันกินพลังงานน้อยแล้วก็เสถียรอีกด้วยนะครับใช้ไปแล้วก็แบตลดน้อยกว่าเดิมเยอะนะครับบอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับบลูทูธเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับยังสามารถกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงได้ที่ตัวหูฟังด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันใช้สำหรับกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง ถ้ากดค้างเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับ เรียกได้ว่า control ทุกอย่างผ่านทางเจ้าตัวหูฟังได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็สามารถใส่ออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ หรือว่าเวลาเราใส่ออกไปข้างนอกนะครับ แล้วฝนตกนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าหูฟังบลูทูธของเราจะเสียนะครับ เพราะว่ามันมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้าตัวหูฟังนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงนะครับของเจ้าตัวหูฟัง รุ่นนี้นะครับไมค์จะอยู่ที่ปลายก้านนะครับ ข้อดีของไมค์ที่อยู่ที่ปลายก้านเนี่ยก็คือทำให้เวลาคุยโทรศัพท์เนี่ย ปากกับไมค์เนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับทำให้เสียงดังฟังชัดนะครับ ไม่ต้องพูดเสียงดังมากนะครับ ก็ได้ยินเสียงชัดเจนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แสดงสถานะการทำงานของเจ้าตัวหูฟังนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพอร์ตชาร์จนะครับ เป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะครับ มีจุกยางปิดมาให้ด้วยนะครับ เวลาใช้งานจริงก็อย่าลืมปิดกันด้วยนะครับ ถ้าน้ำเข้าเนี่ย แล้วไม่ได้ปิดพอร์ตชาร์จตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เสียได้นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับยังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับได้ สอง เครื่องนะครับในเวลาเดียวกัน สมมุติว่าเรามี iPhone หนึ่ง เครื่องมี Samsung หนึ่ง เครื่องนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อหูฟัง สอง ตัวนะครับ เราซื้อเจ้าตัว เอฟ แปด เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ iPhone กับ Samsung นะครับ เวลามีสายโทรเข้าเนี่ยก็กดรับสายที่ตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็น้ำหนักเบาใส่สบายแล้วก็ดีไซน์สวยงามมากๆนะครับ ดูหรูดูพรีเมียมนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าราคา ไม่แพงนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับเวลาดูหนังดู YouTube นะครับเสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ delay ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าทำมาเอาใจทั้ง คุยโทรศัพท์แล้วก็ฟังเพลงหรือว่าดูหนังอีกด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อนะครับได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับในเพจใน Facebook ของผมนะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ